ขายครับขาย นี่ ถังแซกถังแจกขายให้ลุง ให้ลุงไปเฮ็ดกำไรต่อครับพี่น้องครับนี่ลุงแกซื้อแต่พลาสติกดำแล้วลุงเนาะ ลุงบอกแกซื้อแต่พลาสติกโอ้มีแนวเลื่อยพร้อม เป็นถังแซกนะครับยกไม่คู่ยกขืนมันแตก เก็บไว้ก็ ลก ซื่อๆ
ตั้งแต่บรรทุกขั้นส้นมา บักเจ้าขามพระประแดง
ลูกคนจังหวัดไหนครับเนี่ย
สารคาม
โอ้สารคาม มาจากสารคามเลยเรา ซื้อแต่พลาสติก มาแล้วว่ามันนี่ นี่ ทางท่านได้ใส่ยังไงเนี่ย ยังไม่ได้ผ่านใช้เลยเอามาขุดแต่มันบ่ได้ระดับโยกขึ้นแล้วมันแตก เพราะว่าถมไปแล้วมันแตก นะ จักโลเนาะมันโอ้หลายโลเลยเนาะ พ่อเราลุงวะกลับบ้านเลยเที่ยวนี้ลุงวะพ่อพอดีขายแบบนี้หรือเปล่าครับลุงหรือว่าต้องไปซอยอีกบ่ เอาไปขายกันสิเลยเนาะ
ต้องลึกไปเรื่อยตัด ไอ้สิ้นน้อยกว่านี้จักหน่อย
คันแบบนี้เนี่ยเขาก็บ่ค่อยเอา
เอาอยู่
แต่ก็จิ
เดี๋ยวมันเกะกะ
โอ้ต้องไปเลื่อยอีก
เลื่อยมีอยู่
เลื่อยเอา มาดีๆมันดีๆที่เฮีย สองถังพอดีเนี่ย สร้างเบิ่งมันสิได้จักโล มาจากสารคาม มาเฮ็ดโดนแล้วบ่ลุงนี่
30 กว่าปี
30 กว่าปี โอ้
ทุนบ่หลาย
ทุนบ่หลายครับก็นี่ละก็ซื้อทุนบ่หลายแล้ววะเฮ็ดแนวนี้ครับส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีพอดีนี่ มานี่มาร่วมกันได้จักโล รถเปล่าจักโลมานี่โอ้สั่งแต่สร้างใหญ่พร้อมนี่ <laughs> เขี้ยวแท้อีเด้อ เอ้ยลุงมากันฮะ
เอ้า
จักโล275เบิ่งรถเปล่าว่าจะได้จักโลครับมาเบิ่งบินกัน
190.5
โอ้ประมาณนั้น โอ้ลุง
พอรถเต่า
คิดหอดจุดไปเลยเอาธรรมดาเราก็ซื้อประจำเลยมีหอดจุดหา
จุดห้า
แล้วเบิ่งบินแล้วเบิ่งบิน นี่มาแล้วสุดยอด
เคยเบิ่ง TikTok อะ ที่มีเด็กน้อยอยู่ในรถอะตะกี้มันมีหลังคา
คันนี้วะครับวะ
คันนี้ล่ะ ที่บางลำพูอะเจนุช ไอ้ เพิ่นเอาไปลง
คนเบิ่งแบบไรเนาะ นี่
โอ้ยคนเบิ่งตัว
ใส่เบิ่งบินเบิ่งเบิ่ง จักโล
80เห็นบ่
80โล
เออ
ลุงขาดทุนได้เดี๋ยวมาหันนี่
<laughs>
100 กว่าโลแล้ววะ ของเจ้าก็มีเนาะ
อืม
ไปแจ้งกันของเขาคนน่ะ80โลนะครับนี่ ลุงว่า90กว่าโลแต่มันรูปแล้วลุงแล้ววะ มันมาหนักกว่านั้นหรอกครับมันเบาๆนึงแล้วเป็นพลาสติก80โลให้ลุงไปเฮ็ดกำไรต่อนะครับเนาะ เอาเก็บไว้กะ บ่มีประโยชน์หกถิ่มซื่อๆเสียดวงจอดรถ พ่วงครับก็เลยต้องเอาออก ขายจังหวัด
ต้อง40 บาทเองวะ
ครับผม
ไปแล้วครับไปเรื่อยต่อ
ได้แล้วก็กลมหนึ่งแล้ว
โอ้ ไปโชคดีครับ รับสื่อที่เขียนห้องเลยนะครับเนาะ แดดทั้งหมด
ไปฮอดพัทยา
ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยบ่ไป
ครับผม
ขี่มาพัทยาพุ่นน่ะ
ไปฮอดพัทยาคุณเนี่ย ตั้งแต่ก็ ถ้าไปทางนี้ก็สุพรรณบ้านไร่อุทัย
แล่นไกลปานนั้นพุ่นน่ะ
ไปก็เต็มรถ ตั้งแต่ถ้าของหลายก็ จ้างเขา พัทยา
พัทยา
บ่ขึ้นได้เป็นบางช่วงบางช่วงก็
สุ
แล่นเลาะใต้ทางด่วนไป ออกไปทางชลบุรี
เขาขนกลับมาบ่หรือว่าขายเลย
เอามาขายพี่
แกมาขายพี่เอก
เออ
คันนี้มาครับนี่
นี่ละตั้งเสียงเต็มสิ
คันมัน
พ่อเหลียวเห็นสิเว่นวางช่วงหน้านี้ไปหัน
ครับ
ก็ให้มันเหลียวเห็นช่วงครับ
คันไหนร้ายก็จ้างๆรถเนาะคันพ่อมองหลายๆเอาโอเคครับผมโชคดีมัน
ขอบคุณครับ
ได้โอ้แลนหดสุพรรณแลนหดพัทยา ไปเอาอีกอ๋อ ของเที่ยดีวะ ไปแล้ว